One News ตรงไปตรงมา
กด Like ใช่เลย
ทำมาสิบกว่าปีที่ได้มากที่สุดก็คือหนูความสุขครับ ความสุขก็คือผม ไม่ต้องไปหาความสุขนอกบ้าน ผมหาความสุขในบ้านผม ผมไม่ได้ออกออกไปไหนหรอกครับนะเช้ามาผมก็ให้อาหารไก่อาหารหงส์อาหารอะไรเดินดูต้นไม้ดูอะไร นะครับ ที่ได้มาก็คือความสุขครับ
วิถีชุมชนคนพอเพียงที่เห็นอยู่เบื้องหน้า บางคนอาจจะคิดนะคะว่าอยู่ในชนบท แต่เชื่อไหมคะว่าที่นี่อยู่ในพื้นที่เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ พืชผักสวนครัว สัตว์เลี้ยงมากมายที่เราเห็นตามบ้าน ล้วนแล้วแต่เป็นผลิตผลที่คนในชุมชนคอรุตตักวา หรือชุมชนลำไทรชุมชนพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ที่หันมาทำเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ โดยที่ไม่ใช้สารเคมี ผลิตปุ๋ยใช้เอง ไม่รบกวนธรรมชาติ นอกจากจะทำให้คนในชุมชนนั้นมีอยู่มีกิน โดยที่ไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ ยังสร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศอีกด้วยค่ะ
แนวคิดของเราตรงนี้เนี่ยมันมาจากเกษตรแบบผสมผสานครับ เมื่อก่อนเนี่ยทำแบบเชิงเดี่ยว แต่เรามารู้ระยะหลังว่าอ๋อเกษตรผสมผสานเนี่ยเป็นแนวพระราชดำริ ของพระองค์ท่านว่าเราสามารถทำได้ หลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันเป็นลดลดต้นทุนการผลิต แล้วก็ลดต้นทุนการจ่ายจ่ายจ่ายของกินน่ะ
ที่นี่เปรียบเสมือนเป็นโรงเรียนเกษตรทฤษฎีใหม่ อีกทั้งยังมีโฮมสเตย์ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเรียนรู้วิถีชีวิต และวัฒนธรรมของคนที่นี่ค่ะ รวมทั้งยังได้เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยนะคะ
แทบจะทุกตารางนิ้วของพื้นที่แห่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้หมดค่ะ แล้วก็ไม่แปลกนะคะ ที่จะเรียกชุมชนแห่งนี้ว่าชุมชนแผ่นดินทองค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตให้ดีจะเห็นค่ะว่า บ้านแต่ละหลังในชุมชนแห่งนี้ จะไม่มีรั้วคอนกรีตกั้น มีเพียงพุ่มไม้เตี้ยๆปลูกเอาไว้เพื่อแสดงอาณาเขตเท่านั้นค่ะ
สิ่งที่ได้จากการทำเศรษฐกิจพอเพียงที่มีค่ามากกว่าเม็ดเงินในกระเป๋า นั่นก็คือความสุขของคนในชุมชนนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า คอรุตตักวา เป็นชุมชนที่อยู่ในเมืองหลวง มีรวงข้าวเต็มนา ผักปลาก็น่ารับประทาน อาหารปลอดภัย แล้วก็ชื่นใจเมื่อได้ชมอีกด้วยค่ะ
ตรงนี้ไม่ใช้สารเคมีใช้แต่สารอินทรีย์ไอ้ตรงนี้ไว้สำหรับผู้ผู้ที่
ค่ะ
ไม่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 รู้จะจัดสรรที่ยังไง
ค่ะ
ก็มาดูตรงนี้มันดูแบบอย่างตรงนี้ ก็มีตั้งแต่นักเรียนนักศึกษามีตั้งแต่ นักฝึกหัดครูอะไรเนี่ย
ค่ะ
อบตอบจเนี่ยมาดูมาดูงานเพื่อเอาไปปรับใช้
อืมค่ะ
จะใช้ได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่แล้วแต่เขา
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดนี้นะคะ น่าจะเป็นสิ่งยืนยันได้ค่ะว่า ชุมชนแห่งนี้ถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบในการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ จนเป็นรูปธรรมค่ะ อย่างนี้นะคะ เราก็ต้องขอกด Like ใช่เลยค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
One News ตรงไปตรงมา